SDG ข้อ 5 คือความเท่าเทียมทางเพศ เป้าหมายเพื่อให้ทุกคนไม่ว่าเพศใดมีสิทธิ์ มีเสียง และโอกาสที่เท่าเทียมกันค่ะ
แต่ปัจจุบันผู้หญิงมีความหลากหลายทางเพศ และยังมีความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา การว่าจ้างงาน และการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ
ความเท่าเทียมไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิง แต่เป็นเรื่องของทุกคน และเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานค่ะ
SDG ข้อนี้ยังมุ่งเน้นการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ทั้งทางร่างกาย เพศ จิตใจ และการบังคับให้แต่งงาน รวมถึงการแต่งงานในวัยเด็ก
มหาวิทยาลัยทักษิณก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น
การจัดอบรมการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศและความหลากหลายทางเพศในมหาวิทยาลัย และการจัดกิจกรรมในวันสตรีแห่งชาติ
ยังมีนโยบายไม่เลือกปฏิบัติในมหาวิทยาลัย เช่น การเปิดให้บุคคลหลากหลายทางเพศแต่งกายตามเพศสภาพในการเรียนและจบการศึกษาครับ
และที่สำคัญมหาวิทยาลัยยังส่งเสริมให้นักศึกษามีบทบาท ในการรณรงค์และออกแบบกิจกรรมเพื่อเสริมสร้าง ความเท่าเทียมของสังคมครับ
เพราะที่มหาวิทยาลัยทักษิณเราเชื่อว่าความเท่าเทียมทางเพศไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่เป็นวัฒนธรรมที่ต้องร่วมกันสร้างตั้งแต่วันนี้ครับ